Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hi guys, this is Learn Thai Happily with me ครูซัง This video you are going to learn Thai from this news. แข่งวิ่งควายชลบุรี ประเทศไทย แข่งวิ่ง means race ควาย means buffalo ชลบุรี means in Chonburi ประเทศไทย means Thailand ชาวนาในชลบุรี แข่งวิ่งควายโคลนเป็นประจำทุกปี ชาวนา means farmers ในชลบุรี means in Chonburi แข่งวิ่งควายโคลน means race their muddy water buffalo เป็นประจำทุกปี means in an annual race การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลปลูกข้าวใหม่ การแข่งขันครั้งนี้ means the race ถือเป็นการเริ่มต้น means marks the start of ฤดูกาล means season ปลูกข้าวใหม่ means the new rice growing ชาวนาไทยส่วนใหญ่ไม่ใช้ควายทำการเกษตรอีกต่อไป แต่หลายคนต้องการเลี้ยงพวกมัน ชาวนาไทย means Thai farmers ส่วนใหญ่ means most ไม่ใช้ควาย means no use buffalo water ทำการเกษตร means for farming อีกต่อไป means longer แต่หลายคน means but many ต้องการเลี้ยง means want to pet พวกมัน means them ชาวนาที่เป็นเจ้าของควายกล่าวว่า การชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำหรับเขา ชาวนา means a farmer ที่เป็นเจ้าของควาย means who owns a buffalo กล่าวว่า means said การชนะ means winning หรือแพ้ means or losing ไม่สำคัญ means did not matter สำหรับเขา means to him เขาเพียงต้องการอนุรักษ์ประเพณีอันโด่งดังของชลบุรี เขาเพียงต้องการ means he only wants อนุรักษ์ means to preserve ประเพณี means tradition อันโด่งดัง means famous ของชลบุรี means of Chonburi. Let's read the news together. ชาวนาในชลบุรี แข่งวิ่งควายโคลนเป็นประจำทุกปี ชาวนาในชลบุรีแข่งวิ่งควายโคลนเป็นประจำทุกปี การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลปลูกข้าวใหม่ การแข่งขันครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลปลูกข้าวใหม่ ชาวนาไทยส่วนใหญ่ไม่ใช้ควายทำการเกษตรอีกต่อไป แต่หลายคนต้องการเลี้ยงพวกมัน ชาวนาไทยส่วนใหญ่ไม่ใช้ควายทำการเกษตรอีกต่อไป แต่หลายคนต้องการเลี้ยงพวกมัน ชาวนาที่เป็นเจ้าของควายกล่าวว่า การชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำหรับเขา ชาวนาที่เป็นเจ้าของควายกล่าวว่า การชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำหรับเขา เขาเพียงต้องการอนุรักษ์ประเพณีอันโด่งดังของชลบุรี เขาเพียงต้องการอนุรักษ์ประเพณีอันโด่งดังของชลบุรี This is the news that you learned today. If you like learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูซัง I will make a video about learning Thai from news five days a week, and you can watch me from Monday to Friday. Thank you so much for watching my video and learning Thai with me, and see you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.